ทุกๆ ครั้งที่ท่านเปิดมานะครับท่านเอาแปรงทาสีปัดออกปัดเสร็จหมุนได้สี่รอบนะครับแล้วถ้าสังเกตว่าเออมันเริ่มเยอะแล้ว ท่านค่อยถอดมาล้างก็ยังได้ สวัสดีครับพบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเทคนิคในการดูแลไส้กรอง K เอ็น เอ็น นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วว่า K เอ็น เอ็น เนี่ย มันเป็นไส้กรองที่ใช้ใน Lifetime Engine ก็คือว่า มันใช้จนกระทั่งรถของท่านพังดีกว่าง่ายๆนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย K เอ็น เอ็น รับประกัน สิบ ปีให้ เนื่องจากว่ามันสามารถถอดล้างได้หลายๆครั้ง ทีนี้เราจะมาดูว่าวิธีก่อนที่ท่านจะถอดล้างใน K เอ็น เอ็น เองเนี่ยเขา recommend ว่าในถนนไฮเวย์ที่เขาวิ่งอยู่สมมุติในอเมริกาเนี่ย ท่านสามารถถอดล้างได้ที่ ห้าหมื่น ไมล์หรือประมาณ แปดหมื่น กิโล แต่อย่างที่บอกว่าอ่ะเราตีว่าในบ้านเราเนี่ยฝุ่นมันอาจจะมีมากกว่าแล้วกันเพราะฉะนั้น เราถอยลงมานะให้มันสั้นลงก็คือเราอาจจะถอดล้างที่ สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น กิโล แต่ทีนี้ปัจจัยเนี่ยที่เราเคยบอกว่าเมื่อไหร่ที่ท่านควรจะถอดล้างไส้กรอง K เอ็น เอ็น เราเคยบอกว่าไส้กรอง K เอ็น เอ็น เนี่ยเวลามันตันหมายถึงว่าขี้ฝุ่นเนี่ยจะจับจนท่านไม่สามารถมองเห็นเส้นลวดแล้ว ไม่ใช่แค่ดำและท่านถอดล้างนะครับ มันจะต้องตันแล้วถึงค่อยถอดล้าง ทีนี้ เทคนิคในการที่เราจะดูแลมันเนี่ยก็คือว่ายกตัวอย่างนะครับ ถ้าท่านใช้ไส้กรองเนี่ยประเภทที่เป็นทรงกลมนะครับ ถ้าท่านสังเกตคือไส้กรองตัวนี้ใส่อยู่ในหม้อกรองอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ เมื่อมันใส่อยู่ในหม้อกรองเนี่ยท่ออากาศที่มันดูดเข้ามาเนี่ย ทุกครั้งเวลามันดูดเข้ามาเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันจะปะทะอยู่ด้านนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำว่าสัก ห้าพัน กิโลนะครับ ท่านเปิดกระป๋องมาแล้วก็ลองดูไส้กรอง ท่านจะเห็นว่าจุดเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีขี้ฝุ่นจับเยอะในขณะที่ด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะสะอาดก็คือขี้ฝุ่นเข้ามาน้อยมาก เพราะว่ามันจะดูดรับแต่ตรงส่วนนี้เป็นประจำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านควรจะทำก็คือ สัก ห้าพัน ท่านถอดมาดูก่อน ถ้ามันยังปกติอยู่นะครับ ก็ใส่กลับเข้าไป แต่ถ้าเกิดท่านเห็นว่าโอเคมันมีขี้ฝุ่นเยอะแล้วนะครับ ท่านใช้แปรงทาสีนะครับ ปัดเอาขี้ฝุ่นออกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ท่านหมุน เก้าสิบ องศานะครับ เพื่อ ให้ฝุ่นเนี่ยมาปะทะด้านที่สะอาด และอีก ห้าพัน นะครับ ท่านหมุนอีก หลังจากนั้นอีก ห้าพัน ท่านหมุนอีกรอบหนึ่ง ทีนี้อย่างที่บอกว่า ห้าพัน อาจจะเป็นตัวเลขที่เราสมมุติขึ้นมานะครับ ทีนี้ ห้าพัน เนี่ยมันอาจจะยังไม่สกปรกเท่าไหร่ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าสภาพรถคุณใช้แบบไหน ถ้าท่านไปวิ่งในลูกรังบ่อยๆแน่นอนมันก็ตันเร็วขึ้นถูกไหมครับ แต่ท่านใช้งานบนถนนเนี่ย มันอาจจะตันช้ากว่า เพราะฉะนั้นจาก ห้าพัน อาจจะกลายเป็น เจ็ดพัน แปดพัน หรือ หมื่นนึงก็ได้นะครับ อันนี้อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่สภาพการใช้งานของรถ เพราะฉะนั้นหลักที่เราอยากจะแนะนำก็คือว่าทุกๆ ครั้งที่ท่านเปิดมานะครับ ท่านเอาแปรงทาสีปัดออก ปัดเสร็จหมุนได้สี่รอบนะครับ แล้วถ้าสังเกตว่าเออมันเริ่มเยอะแล้ว ท่านค่อยถอดมาล้างก็ยังได้ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะถอดล้างมาที่ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้แน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านควรจะทำในกรณีไส้กรองที่เป็นแบบทรงกลมนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้กรองที่เป็นแบบแผ่นนะครับซึ่ง ปกติแบบแผ่นเนี่ย เวลาท่อดูดอากาศเข้ามามันจะดูดด้านบนอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะกระจายความสกปรกเนี่ยขี้ฝุ่นมันจะจับรอบหมดเพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างจากในกรณีกองกลม เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเวลาท่านถอดอาจจะถอดมาดูสักหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าขี้ฝุ่นมันเยอะขี้ฝุ่นใหญ่ๆมันติดอยู่ก็เอาแปรงทาสีเนี่ยปัดปัดปัดลงก่อนแล้วก็ใส่กลับเข้าไปทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าไส้กรองเนี่ยนะครับของ เค เอ็น เอ็น เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาท่านใส่เข้าไปแล้วเนี่ยใน เค เอ็น เอ็น เขาจะมีสติ๊กเกอร์อยู่ก็คือว่าอย่าโยนทิ้งในกรณีถ้าเกิดท่านเข้าไปในศูนย์บริการถ้าเกิดรถยังเข้าศูนย์ให้เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันกันอยู่ใช่ไหมครับ ท่านอาจจะกำชับศูนย์ว่าคุณอย่ามายุ่งกับไส้กรองผมหรือถ้าเกิดอยู่ในช่วงรับประกันนะครับ แล้วท่านไม่อยากให้ศูนย์เขามายุ่งยากกับท่านก็คือท่านหากองกระดาษเดิมที่ท่านมีอยู่ใช่ไหมครับก่อนที่ท่านจะเปลี่ยน เค เอ็น เอ็น ลงไปเนี่ย เอากองกระดาษเนี่ยใส่กลับเข้าไปแล้วท่านถอดเก็บเอาไว้เพราะว่ามันมีกรณีอยู่แล้วและกรณีซึ่งบางครั้งเนี่ยพอท่านเข้าไปศูนย์เนี่ยศูนย์ก็จับกองโยนทิ้งเลยเพื่อจะเปลี่ยนกองใหม่เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าในส่วนของในกรณีกองเปลือยเนื่องจากกองเปลือยเนี่ยมันดูดอากาศรอบเพราะฉะนั้นฝุ่นมันก็อาจจะมีโอกาสก็คือมันจะเปื้อนแนวไหนก็ได้แล้วแต่เพราะฉะนั้นวิธีการบำรุงรักษาก็คือเหมือนเดิมตรงจุดไหนถ้าเกิดมันมีฝุ่นก้อนใหญ่ๆมากคุณก็เอาแปรงทาสีปัดออกก่อนแล้วท่านมองจนกระทั่งว่าขี้ฝุ่นมันจับเส้นลวดมากจนเกินไปแล้วค่อยถอดออกมาล้างทีนี้เนี่ยมีหลายคนเคยถามมานะครับซึ่งประสบปัญหาว่าไส้กรอง เค เอ็น เอ็น เนี่ยมันจะโดนน้ำได้ไหมในกรณีท่านไปล้างอัดฉีดรถเราตอบตรงนี้เลยว่า จริงๆแล้วกรอง เค เอ็น เอ็น เนี่ยตัวมันเองคือผ้าฝ้ายซึ่งเราเคยอธิบายไปแล้วว่าตัวเป็นผ้าฝ้าย ถึงท่านจะล้างอัดฉีดน้ำมันจะกระเด็นถูกตรงไส้กรองเปียกท่านต้องไปห่วง พอสักพักมันแห้งเองยิ่งท่านสตาร์ทเครื่องมันก็จะดูดอากาศก็คือมันจะดูดน้ำเข้าไปด้วยพอน้ำมันเข้าไปเครื่องมันก็เป็นออกซิเจนมันก็เผาไหม้สักพักมันก็แห้งเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วง เพราะหลายหลายท่านเนี่ยบางทีไปเข้าอู่ร้านอัดฉีดเนี่ย เด็กปั๊มเนี่ยเขาไม่รู้เขาเอาถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบใส่ไส้กรองเมื่อครอบใส่ไส้กรองปุ๊บล้างอัดฉีดเสร็จสตาร์ทเครื่อง พังเลยมันจะดูดตัวมันเองเพราะมันไม่สามารถดูดอากาศข้างนอกมันจะดูดตัวเองก็จะยุบเสียหายเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือว่าเวลาเข้าไปล้างอัดฉีดนะครับ ปล่อยให้มันอยู่สภาพนั้นไม่ต้องไปกลัวเพียงแต่เราไม่ใช่ไปแกล้งคือเอาน้ำแรงดันสูงไปฉีดที่ตัวไส้กรองไม่ใช่เราฉีดที่ตัวเครื่องใช่ไหมครับแต่ถ้ามันจะกระเด็นถูกไส้กรองบ้างก็ไม่ต้องห่วงมันนอกจากนี้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาเริ่มใช้ เค เอ็น เอ็น นะครับเราก็แค่จะแนะนำนิดนึงว่าปกติเนี่ย เรามีกำชับไว้แล้วว่าการที่ เค เอ็น เอ็น เขารับประกันตัวนี้ที่สิบปีเนี่ยหมายถึงมันจะล้างได้อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งโดยที่ท่านต้องใช้ น้ำยา เค เอ็น เอ็น ก็คือ เค เอ็น เอ็น มันจะมีน้ำยา ล้างตัวหนึ่งนะครับกับน้ำยาเคลือบอีกตัวหนึ่ง เพราะนั้นเวลาท่านเอาไส้กรองออกมาเนี่ยเวลาล้างใช่ไหมครับให้เอาน้ำยาเนี่ยนะครับฉีดด้านหน้านะฮะคือด้านที่มีขี้ฝุ่นนะครับด้านหลังยังไม่ต้องไปฉีดมันนะครับฉีดด้านหน้าก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ ทิ้งสักพักหนึ่งนะสักสิบนาทีเพื่อให้น้ำยาเนี่ยเข้าไป กัดทำความสะอาดในพวกขี้ฝุ่นกับคราบน้ำมันออกนะครับจากนั้นท่านใช้น้ำก๊อกนะครับคือน้ำจากสายยางธรรมดานะครับไม่ต้องน้ำแรงดันสูงนะครับน้ำธรรมดาเนี่ยปล่อยลงมาท่านก็ล้างสวนจากด้านสะอาดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าพวกเศษขี้ฝุ่นเนี่ยมันจะหลุดมาหมด แล้วเนื้อมันกลับกลายเป็นสีขาวท่านเอาไปผึ่งแดดไว้นะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับหรือสองชั่วโมง ให้มันหมาดๆจากนั้นท่านก็เอาสเปรย์ เค เอ็น เอ็น เนี่ยมาฉีดโดยที่สเปรย์ฉีดเนี่ยท่านไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดให้มันเยอะจนเกินไปนะครับแค่ฉีดบางๆเพื่อให้เปลี่ยนจากสีขาวนะครับกลายเป็นสีม่วงแค่นี้ก็จบแล้วนะครับไม่ต้องไปฉีดมากเพราะถ้าฉีดมากบางครั้งเนี่ย น้ำมันเนี่ยมันเยอะเกินไปเนี่ย มันไหลเข้าไปเกาะที่ Air Flow เนี่ยทำให้บางครั้งเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นฉีดแค่ พอประมาณนะครับบางๆปกติแล้วเนี่ยในชุดน้ำยาชุดเล็กเนี่ยนะครับ มันจะใช้ได้อยู่ราวๆประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับขึ้นอยู่ขนาดไส้กรองเพราะว่าไส้กรองบางตัวถ้ามันเล็กหน่อยใช่ไหมครับมันอาจใช้ถึงห้าครั้งบางตัวตัวใหญ่หน่อยอย่างเช่นพวกแบบนี้นะครับมันอาจใช้ได้สามครั้งเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงจุดนี้ไว้ให้สำหรับสินค้าณขณะนี้ของ เค เอ็น เอ็น เนี่ย เนื่องจากชุดน้ำยาเนี่ยเราขาดตลาดมาประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับ แล้วสำหรับตอนนี้เนี่ยน้ำยาเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับมีทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจจะสั่งซื้อเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับถ้าท่านชอบสาระดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ